ครับวันนี้ผมพามาไหว้หลวงปู่นิลนะครับ เป็นสถูปนะครับเนี่ยรูป ใหญ่นะครับผมเนี่ย ขึ้นมาเลยนะครับผม มี กระดูก หลวงปู่นิลนะครับผมนี่เราเข้ามานะครับผม ก็จะเป็นสถูปแล้วก็ รูปเหมือนของท่านนะครับผม นี่นะครับผม ใครผ่านมาก็ มาไหว้นี่ครับองค์หลวงปู่นะครับผม
ไหว้หลวงปู่ นั่งไหว้
จำลองนะครับผม นี่ภายในสถูปนะครับผม ภายในสถูป เสียงสิงหาสร้างไว้ เหมือนมากนะครับผม นี่ครับเป็นรูป หลวงปู่นิลอันนี้ก็มี ชีวประวัติของท่านนะครับผม ชีวประวัติหลวงปู่นิลนะครับผม ประวัติพอสังเขปนะครับผม ก็ มีเครื่องตรงนี้เป็น บาตรของหลวงปู่นิลนะครับผม บาตรน้ำมนต์ ของท่าน นำมาเก็บไว้ ในสถูปของท่านด้วยนะครับผม เป็นบาตรน้ำมนต์นะครับผม บาตรน้ำมนต์เนี่ย บาตรน้ำมนต์ของท่าน ถ้ามี หนังสือสุทธิบัตรของหลวงปู่นิลนะครับผม ภายในบริเวณ สถูป ท่านนะครับผม วันนี้ก็พามา ไหว้หลวงปู่นิลนะครับผมขออนุญาตหลวงปู่นิลนะครับนี่ครับ รูปเหมือนของท่านนะครับผมเพื่อนๆท่านใด ที่อยากจะมาไหว้หลวงปู่นะครับผมที่นี่ก็จะมี นี่จะเป็นบริเวณนะครับผมก็จะมี มาดูอันนี้ก็มีอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นชีวประวัติ ของท่านนะครับผม นี่นะครับผม ท่านก็ดูนะครับผมเนี่ยค่อยอ่านไปช้าๆก็ได้นะครับผม เนี่ยท่านละสังขาร นี่นะครับ
ในนั้นท่านได้อายุสัก 21 ได้อุปสมบทเมื่อวันพฤหัสที่
ครับดู
12 เดือน พฤษภา
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
2465 มีประวัติท่านไว้
รูปหล่อ ของท่านนะครับผม นี่ก็ได้เก็บไว้นะครับผมเป็นดูข้างบนก็ได้ครับ เป็นรูปหล่อก็จะมี ล็อกเก็ตของท่านนะครับผม อันนี้ทางวัดก็ได้เก็บไว้นะครับผม ส่วนนี้ก็เป็น ยันนะครับผม ยันที่วัดคอนบุรี อันนี้ เก็บไว้นะครับผม ล็อกเก็ต นี่เราได้มาหุ่นนี่ก็เป็น ชีวประวัติของท่านนะครับผมอันนี้ก็เป็นประวัตินะครับผมนี่จะเป็นด้านหลัง ของท่านนะครับผม อ่านดูนะครับผม นี่ครับ ประวัติของท่านโดยสังเขปนะครับผม เพื่อนๆได้ดูถ้าท่าน มานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นยันประจำของท่านนะครับผม นะเพื่อนๆเป็นยันของ หลวงปู่นิล ที่ว่าท่านได้เขียนไว้นะครับเป็นยันของท่านจะเป็นยันตารางยันน้ำเต้านะครับผมใช่ไหมครับผม นี่นะครับผมนี่อันนี้คือว่าเป็น ยันหลวงปู่นิลจะมีแค่นี้ที่ว่าท่านจารวัตถุมงคลนะครับผม จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้เก็บไว้ นี่ก็จะเป็นหนังสือ ประวัติของท่าน ท่านได้เก็บไว้ นี่นะครับผม นี่จะเป็นบรรยากาศในสถูปนะครับผม หลวงปู่นิลนะครับ วันนี้ก็ได้พามากราบหลวงปู่นะครับผม นี่นะครับผม สวัสดีครับ